ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมิสมิสนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของเรานะคะ ก็จะมาสังสรรค์กันเนาะ ก็คือ เราจะมีกิจกรรมนะคะ วาดมาสคอตของเรานะคะ แล้วก็ลงใส่ใน YouTube นะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะคะ โอเคเนาะ ถ้าใครแบบเลิศเลิศอะเดี๋ยวเรานะคะ จะโปรโมทให้แล้วกันเนาะนะคะ แล้วก็ลงคลิปโปรโมทด้วยนะ เพื่อการไม่แบบอะไรไม่เอาเปรียบนะคะ ต้องดูให้ดูให้ดูด้วยนะคะ ว่าคุณวาดมาสคอตเราแล้ว เราก็ต้องตอบแทนก็คือโปรโมทแล้วก็ลงคลิปให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดซับนะคะ บ๊ายบาย